ถึงแม้อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชหลายจุดจะเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ถ้าเป็นพื้นที่ต่ำก็อาจจะยังมีน้ำท่วมขังลึกได้ถึงสองเมตรนะครับและนี่เป็นจุดที่เด็กหญิงวัยสี่ขวบคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตเป็นคนที่สิบของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ชาวบ้านได้ใช้เรือค้นหาร่างของเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่คลองข้างบ้านตำบลท่าชักอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับหลังจากที่เด็กหญิงคนนี้พลัดตกน้ำช่วงบ่ายที่ผ่านมาการค้นหาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีครับจึงไปพบร่างของเด็กหญิงจมน้ำลึกประมาณสองเมตรชาวบ้านนำศพขึ้นมาส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาล พี่ชายของเด็กเนี่ยบอกว่าก่อนน้องสาวจะตกน้ำทั้งสองคนอยู่บ้านเพียงลำพังผู้ปกครองออกไปทำงานนอกบ้าน ระหว่างที่น้องสาวเดินอยู่ในบ้านก็พลัดตกน้ำก่อนที่จะเรียกชาวบ้านเข้ามาช่วยกันค้นหา สำหรับเด็กหญิงคนนี้ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตคนที่สิบของจังหวัดนครศรีธรรมราชจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ วันนี้แม่ทัพภาคที่สี่ไปบินสำรวจพื้นที่อำเภอนพิตำหลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากที่ทำให้สะพานคลองกายตัวที่หนึ่งทางเข้าตำบลกรุงชิงถูกน้ำตัดขาดนะครับและน้ำในคลองก็ยังเป็นสีขุ่นยังมีน้ำป่าตกค้างระบายลงจากภูเขาสูงต่อเนื่องแม่ทัพภาคที่สี่ได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้เร่งเคลื่อนย้ายสะพานแบริ่งมาติดตั้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเร็วที่สุด ส่วนที่จังหวัดตรังชาวบ้านหกตำบลในอำเภอห้วยยอดต่างก็ขนทรัพย์สินของใช้จำเป็น ออกจากหมู่บ้าน มาอาศัยกันอยู่ริมถนนกลายเป็นที่พักชั่วคราวนะครับหลังจากมวลน้ำจากอำเภอรัศดาจังหวัดตรังและมวลน้ำจากอำเภอทุ่งสงอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชไหลเข้าทั่วหมู่บ้านวัดโรงเรียนระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรชาวบ้านในหกตำบลมากกว่า สองพัน คนได้รับความเดือดร้อนถนนหลายสายถูกน้ำตัดขาดรถไม่สามารถสัญจรได้นะครับนายกรัฐมนตรีวันนี้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดและตัวนายกเองก็จะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ด้วยครับ